สวัสดีครับ พบกับช่องไทยมอญ Channel มาไงระอาโรโรตา วันนี้ก็พามากินข้าวยามดึกๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะได้เป็นถาดใหม่นะครับ ถาดเลย <laughs> ใบใหญ่มากเลยนะครับ มีความตื่นเต้นกับถาดมากเลยนะครับ ได้ถาดใบใหม่นะครับ มาครับพี่ๆกินข้าวกันนะครับ วันนี้ก๊อฟก็จะกินกับน้ำปลาร้านะครับ แต่น่าเสียดายมากเลยนะครับ ไม่มีปลานะครับ เสียดายนิดนึง <laughs> แต่ก็จะมีเป็น ผักสดนะครับ มากมายเลย มีสะเดา สะเดาต้มด้วยนะครับ แล้วก็ มีทั้งแตงทั้งมะเขือเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ผักวันนี้ <laughs> กินกันแบบจุๆเลยนะครับ มาครับพี่ๆกินข้าวกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลากินกันเลยดีกว่านะครับ อ่า วันนี้ก๊อฟจะมาสอนนะครับ สอนภาษามอญนะครับ อันนี้ไข่ไก่นะครับ จะเรียกว่าฮะไมจ้างนะครับ ถ้าเป็นไข่ต้มก็จะเรียกว่าฮะไมจ้างบ่อนะครับ ถ้าเป็นผักก็จะเรียกว่าฮันนี่นะครับ ก็คือชื่อผักรวมๆนะครับ แต่ถ้าเป็นแยกออกมาก็อันนี้ก็จะเรียกเป็นฮะอื้ยนะครับ ก็คือแตงนะครับ อันนี้จะเรียกเป็นฮะด้งนะครับ มะเขือนะครับ มาครับกินดีกว่านะครับ ก็ขออนุญาตตักลาเลยนะครับ มีแค่อย่างเดียวนะครับวันนี้ ใส่ไปเยอะๆเลยนะครับ ก็จะเค็มๆนิดหน่อย อันนี้ก็ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่ชินกับถาดใบใหม่นะครับ อีกหน่อยนะครับ ใส่เหมือนน้ำแกงเลยนะครับ คนที่บ้านก็ว่าคนมอญส่วนใหญ่จะชอบคลุกข้าวแบบนี้นะครับ แล้วก็กินนะครับ ขยำขยำให้ เท่าๆกันนะครับ แล้วก็จะกินนะครับ แต่ก็เป็นแล้วแต่บางคนนะครับ บางคนก็จะชอบกินไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ชินกับถาดใบใหม่นะครับ ประเดิมด้วยสะเดาก่อนเลยนะครับ อืม ขมเลยนะครับ หวานเป็นลมขมเป็นยานะครับ อร่อย กินอันเมื่อกี้ว่าขมๆนะครับ มากินผักอันนี้แล้วก็รู้สึกว่าหวานเลยนะครับ สะเดาอร่อยมากเลยครับ อืม ถาดใหญ่ก็ <coughs> ไม่ใช่ว่าข้าวจะน้อยลงนะครับ เพิ่มข้าวอีกนะครับ พยายามจะลดแล้วนะครับ แต่เวลาเห็นของอร่อยๆก็อดใจไม่ไหวนะครับ อืม อืม ผักสดและกรอบมากเลยนะครับ ปลาร้าเนี่ยก็ ไม่จำเป็นต้องเป็นปลาร้าพม่าก็ได้นะครับ เอาปลาร้าขวดมาต้มก็อร่อยนะครับ วันนั้นก๊อฟก็ลองต้มดูนะครับ อร่อยเหมือนกันนะครับ เวลาปรุงก็ใส่เนื้อปลานิดนึง ชูรสอีกนิดนึงนะครับ ก็อร่อยแล้วครับแค่นี้ <laughs> ตอนเด็กนี่กินไม่ได้เลยนะครับ สะเดานี่รู้สึกว่าจะขมมากเลยนะครับ แม่ให้กินทีนึงก็ไม่อยากกินข้าวเลยนะครับ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าชอบมากเลยนะครับ ใส่น้ำพริกลงไปหน่อยนะครับ ไข่ยังอยู่นะครับ อืม เอาละครับทานจบไปอีกหนึ่งมื้อนะครับ กินข้าวกับน้ำพริกไข่ต้มแล้วก็ มีผักเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่า <laughs> ส่วนผักต้มนะครับก็กินหมดนะครับส่วนผักสดก็ยังเหลืออยู่นะครับเอาไว้กินวันอื่นต่อนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอโทษครับเอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับส่วน อี พี นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ